มาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มากินขนมเส้นน้ำยาป่าจ้า ลูกชิ้นปลา ทำโดยแม่ อสม. เด้อพี่น้อง แม่ อสม. เฮ็ดน้ำยาให้กินแซ่บแซ่บ มื้อเนี่ย ซดว่าซั่น พู้นน่ะ ลูกชิ้นก็ยัดเข้าไป แซ่บคือหยังขนมเส้น อย่ากินคำน้อยพี่น้อง มันบ่แซ่บตั๊ว ต้องกินคำใหญ่ๆ โลด มันจั่งแซ่บจ้า พู้นน่ะ บุ้ย แซ่บคัก พู้น บักถั่วก็กินเข้าไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินได้แซ่บแซ่บเด้ น้ำยาขนมเส้นเฮ็ดกินยามใดก็บ่เบื่อดอกจ้า ไม่เบื่อหรอกค่ะ แซ่บดีมากหลาย ขนมเส้นน้ำยา แฮ่งน้ำยาเข้มข้นแฮ่งมักจ้า แฮ่งแซ่บ พู้นน่ะ บุ้ย สาวเข้า สาวเข้า แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย พู้นน่ะ กินคำใหญ่ๆ โลดพี่น้อง กินคำใหญ่ๆ โลด มันจั่งแซ่บ